ข่าวด่วนครับทุกคน ผู้ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ดรีกีนางเอก เอ็ม วี แกรมมี่นะครับ ล่าสุดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับทางด้านครูหมอนอิงด้วยครับทุกคนที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้รับบทเป็นนางเอกนะครับของคุณแม่ดอกอ้อทุ่งทองครับกับบทเพลงเมียกก โอ้โหนะครับได้ออกทางช่องค่ายยักษ์อย่างแกรมมี่โกลด์กันเลยทีเดียวครับ หลายคนก็เข้ามาชื่นชมนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดีกรีไม่ธรรมดาแล้วนะคะตอนนี้เป็นนางเอก เอ็ม วี ของแกรมมี่โอ้โหดังไปพร้อมๆกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วค่ะนี่คือคอมเมนต์จากแฟนคลับแล้วนะครับแล้วทุกคนทราบไหมครับว่าตอนนี้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งไปครองช่องแกรมมี่แล้วนะอุ้มอิมได้ไปอ่านคอมเมนต์นะครับทีเซอร์ของเมียกกตอนนี้มีแต่ตามมาจากช่องอุ้มอิมข่าวกระแสค่ะนะครับมาจาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะโอ้โหมาเชียร์พี่หมอนอิงเยอะมากๆครับทุกคนนี่แหละนะครับความดีแล้วก็เราก็เลยนึกกลับไปย้อนฟังที่คุณครูหมอนอิงเนี่ยได้มีการพูดถึงน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบอกว่าอยู่กับอุ๋งอิง เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับอยู่กับอุ๋งอิงเนี่ยเหมือนถูกหวยทุกวันนะครับเพราะอะไรชีวิตการเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับมีเงินมีทองเลี้ยงดูครอบครัวนะครับอันนี้ครูหมอนอิงเนี่ยก็ได้เผยความรู้สึกแล้วแล้วก็อุ๋งอิงเนี่ยไม่ใช่แค่ให้แค่ผู้ติดตามนะที่มีอยู่มีกินน้องให้ยูทูบเบอร์ภายในวงนะครับทุกคนเลยที่มีการถ่ายคลิปวิดีโอน้องเนี่ยยอดวิวสูงทุกคนนะครับนี่คือบารมีอุ๋งอิงนะครับที่ครูหมอนอิงเนี่ยได้เคยพูดเอาไว้เนาะและทุกคนอุ้มอิมเนี่ยได้ไปเห็นฝีไม้ลายมือของครูหมอนอิงเป็นนางเอก เอ็ม วี เนี่ยเราได้เห็นแค่ teaser วันนี้นะครับทุกคนวันนี้เขาปล่อยแล้วนะวันที่เก้าเมษายนก็คือวันนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่แน่ใจว่าแกรมมี่ส่วนมากเขาปล่อยกี่โมงเขาไม่ได้บอกเวลาไว้ทุกคนทราบถ้าทุกคนทราบหรือว่าติดตามช่องแกรมมี่เขาชอบปล่อยในช่วงเวลาไหน คอมเมนต์มาหน่อยนะครับอุ้มอิมจะได้เอามาทำข่าว นะครับตอนนี้ก็คืออ่ะเราสนับสนุนเนาะผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนเราก็ไปเชียร์กันอย่างครูหมอนอิงเนี่ยทุกคนเขาจะได้มีงานเพิ่มขึ้นนะครับมีนะเป็นงานนางเอก เอ็ม วี เพิ่มขึ้นและอีกหนึ่งคนที่อุ้มอิมข่าวกระแสเนี่ยขอชื่นชมเลยนั่นก็คือบอสโจนะครับที่ให้อิสระเต็มที่กับผู้ดูแลน้องอุ๋งอิงนะครับให้ทำงานเต็มที่ให้แสดงศักยภาพเต็มที่บอสโจไม่เคยกักนะครับนี่คือขอชื่นชมนี่คือผู้บริหารสมองเพชรนะนะครับเขารู้สึกว่าอุ้มอิมคิดว่านะบอสโจคงเล็งเห็นว่ามันต่อยอดได้ต่อยอดครูหมอนอิงได้ไปไกลกว่านี้อีกนะครับที่การที่เขามาเป็นนางเอก เอ็ม วี ของพี่ดอกอ้อเนี่ยแล้วเพลงนี้คือทุกคนได้เข้าไปฟังกันหรือยัง teaser คือแบบปล่อยออกมานิดเดียวคืออุ้มอิมคิดว่าเพลงนี้ยังไงก็ดังอ่ะเมียกกเนี่ยนะครับทุกคนเนาะซึ่งแบบ นานๆทีคุณแม่ดอกอ้อเขาจะปล่อยเพลงอ่ะแล้วเพลงนี้คือมันคล้ายๆกับบทเพลง ไปถอนคำสาบานอ่ะนะครับทุกคนแล้วก็เมียเก่ามีอะไรที่เขาแบบ เมียเก่าคนนี้หรือว่าเมียอะไรคนนี้ที่เขาเคยร้องมามันเป็นเพลงทำนองเดียวกันแล้วเป็นเพลงดังในอดีตนะอุ้มเชื่อว่าเพลงนี้นะครับปังเปรี้ยงแน่นอนนะครับสำหรับคุณครูหมอนอิงเนาะนะครับนี่แหละเราย้อนกลับไปฟังว่าคุณครูหมอนอิงเนี่ยเหมือนกับอยู่กับอุ๋งอิงแล้วเหมือนถูกหวยเนาะซึ่งเมื่อก่อนเขาเป็นคุณครูนะครับแล้วเขาเคยเป็นข่าวมาก่อนด้วยสำหรับคุณครูหมอนอิงนะครับแล้วตอนนั้นคือเหมือนกับโอ้โหครูหมอนอิงคือพูดแบบจนเป็นข่าวอะนะครับทุกคนแล้วก็เราเชื่อว่าคนนี้แหละคนที่จะมาปกป้องน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงได้เป็นอย่างดีนะครับเนาะอ่ะ ดีกรีไม่ธรรมดาเหมือนชาวเน็ตมาคอมเมนต์จริงๆนะครับเนาะผู้ดูแลอุ๋งอิง ดีกรีนางเอก เอ็ม วี แกรมมี่นี่แล้วก็เคยเป็นนางเอก เอ็ม วี ของคุณต้นสะเดาด้วยนะครูหมอนอิงอ่ะแล้วเพลงนั้นคือแบบติดหนึ่งในมาแรงแบบยาวนานมากๆอ่ะ เป็นเดือนน่ะนะทุกคนสำหรับเพลงนั้นนะครับทุกคนแล้วคนเนี่ยก็คือคุ้นหน้าคุ้นตาครูหมอนอิงแล้วในการเป็นผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงเนาะตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้คือถือว่าเป็นนางเอก เอ็ม วี ที่ฮอตสุดๆทุกคนคือฮอตมากเลยนะ ตอนนี้ใครก็อยากได้ครูหมอนอิงไปเป็นนางเอก เอ็ม วี นะอย่างแม่จินตลาพูนลาภเนี่ยก็จะเป็น ซางผสมนองฮักใช่ไหมครับ นะครับอุ้มอิมเคยถามคุณครูหมอนอิงแล้วนะวันนั้นไปเจอกันอุ้มอิมก็ถามว่าครูหมอนอิงตอนนี้ขู่ฮอตมากเลยนะเป็นนางเอก เอ็ม วี เนี่ยครูหมอนอิงเลยบอกว่าช้ำหมดแล้วเป็นนางเอกที่ช้ำหมดแล้วนะนะคือเอาจริงการการเลือกจะเป็นนางเอก เอ็ม วี สักครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้ตอนนี้อุ้มอิมมองว่าครูหมอนอิงสามารถเลือกได้แล้วว่าคือถ้าเพลงแบบไม่เปรี้ยงจริงฉันฉันขอขอผ่านก่อนอะไรแบบเนี้ย หรือเลือกเลือกเล่นได้แล้วนะตอนเนี้ยเพราะว่าเขาเป็นแบบนะเป็นนางเอก เอ็ม วี แบบระดับประเทศแล้วอะนะตอนเนี้ยนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ ส่งกำลังใจครับแต่ครูหมอนอิงน่ารักนะครับไม่ว่าศิลปินในวงเนาะใครจะออกเพลงไหนมาถ้าครูหมอนอิงเนี่ยมีโอกาสเล่นได้นะครับครูหมอนอิงก็เลือกที่จะรับเล่นเลย เนาะ นะครับดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะครับกับทางด้านคุณครูหมอนอิงนะครับ อ่ะชาวเน็ตมาคอมเมนต์ยังไงบ้างครูหมอนอิงเก่งมากค่ะแล้วครูหมอนอิงเนี่ยเคยเป็นนางเอก เอ็ม วี มาก่อนหลายๆเพลงแล้วค่ะอุ้มอิ่มนี่บางคนก็บอกว่าครูหมอนอิงเป็นคนน่ารักค่ะนะครับขอให้ดังๆไปพร้อมๆกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ นี่นะครับทุกคนโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเป็นนางเอก เอ็ม วี ของแกรมมี่แล้วแกรมมี่ฉลาดมากเลือกครูหมอนอิงไปเป็นนางเอก เอ็ม วี เพื่อที่จะได้ต่อยอดกระแสได้อีกอืม ปังอะปังอะ ครูหมอนอิงน่ารักมากค่ะ นะครับครูหมอนอิงน่ารักมากค่ะเหมาะสมกับนางเอก เอ็ม วี เพลงนี้สุดๆนะครับคำว่าเมียกกเนาะทุกคนอุ้มอิ่มอันนี้อุ้มอิ่มแบบคือไม่ทราบจริงๆว่า ครูครูหมอนอิงเนี่ยในบทเนี่ยเล่นเป็นอะไร เมียกกก็คือเมียเก็บไหมเหมือนกันไหมครับทุกคน เห็นครูหมอนอิงครั้งแรกก็รู้สึกได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้น่ารักนะครับ ยังคิดในใจเสมอว่าเป็นนางเอก เอ็ม วี ของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดได้ ใช่จ้าครูหมอนอิงดังมากนะครับ เรื่องเงินเดือนครูอัตราจ้างไม่ออกแล้วยิ่งได้มาเป็นผู้ติดตามอีหลาดังขึ้นไปอีก นะครับ คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับ แสดงความยินดีด้วยครับ ครูผู้น่ารักปังๆนะครับ ค่ายใหญ่จริงๆของแท้ ครูหมอนอิงเป็นคน เป็นคน ใจแกร่งดังหินผามีอะไรมาปกป้องอุ๋งอิงเสมอ ครูหมอนอิงสวยน่ารักดูไม่เบื่อค่ะ ผู้หญิงคนนี้สวยมากเป็นดาราได้เลย คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาดังไปพร้อมพร้อมๆกันกับน้องอุ๋งอิงค่ะ โหนี่คือข้อความเยอะมากเลยนะ คือมิมอ่านไม่หมดจริงๆ แล้วตอนนี้คือแฟนคลับอุ๋งอิงอะไปครองช่องแกรมมี่แล้วอะนะครับ นะยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยจริงๆนะ กับครูหมอนอิงนะครับ เนาะยินดีด้วยก็ขอให้ปังๆ แล้วก็มีงานเยอะๆ ชื่นชมบอสโจ อันดับแรกเลยคือให้อิสระคนในวงเต็มที่ ไม่ว่าจะทำอะไรที่เป็นผลงานเนี่ย บอสโจไม่เคยปิดกั้นโอกาสนะครับสำหรับทุกคนเนาะ ชื่นชมบอสโจนะครับมากๆนะครับสำหรับอ่าแล้วก็ตอนนี้เนาะทุกคนอ่าเมื่อเมื่อคืนนี้คลิปที่บอสโจเนี่ยสัมภาษณ์คุณแม่น้องโซเฟีย ติดเจ็ดในมาแรงนะครับ เนี่ยบอสโจกลับมาทำคอนเทนต์เองเนี่ย เนี่ยบอสโจกลับมาลุยเองเนี่ยก็คือเห็นไหมครับทุกคนติดมาแรงระดับประเทศนะ ของแท้เออนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ